อันดับแรกเราจะ assume ว่า bar สีเหลืองเนี่ยเป็น paragraph นะครับ สมมติว่า passage เนี้ยมี paragraph ทั้งหมด 6 paragraph เราเห็นว่ารูปแบบ combination แรกก็คือข้อ 1 ถึงข้อ 6 เป็น ordered questions คือข้อ 1 ถึงข้อ 6 เนี่ยคำตอบจะเรียงกัน ก็คือ 1 มาก่อน 2 2 มาก่อน 3 3 มาก่อน 4 และข้อ 7 ถึงข้อ 13 เป็น ordered questions เหมือนกัน ก็คือ 7 ถึง 13 คำถามเรียงกัน การที่เราเจอ combination แบบนี้ ซึ่งส่วนมาก 95 ถึง 99.99%ของเวลาที่เราไปสอบเนี่ย จะเป็น combination ของ passage แรก มันก็เลยทำให้ passage แรกเนี่ยง่ายที่สุด เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอ passage ที่คำตอบเรียงกัน เรามั่นใจได้แน่ ๆ ว่าเราสามารถได้คะแนนเต็ม โดยที่เราไม่ต้องอ่าน passage ทั้งหมดก็ได้ ซึ่งหน้าตาของตำแหน่งคำตอบมันจะเป็นแบบนี้ ก็คือครึ่งแรกก็จะอยู่ 1 2 3 4 5 6 อยู่ในครึ่งแรกของ passage กับครึ่ง 2 7 ถึง 13 เรียงลงมาอยู่ครึ่งที่ 2 ของ passage อันเนี้ย most of the time นะครับ ก็คือ 95 ถึง 99.99%มันอาจจะมีโอกาสเป็นไปได้ว่าข้อ 7 อาจจะไปเกยอยู่ตรงนี้ แล้วข้อ 8 อาจจะมาอยู่ตรงนี้ ก็คือมีโอกาสที่จะเกยกันได้ แต่ในระหว่าง section ของตัวเขาเองเนี่ย เขาจะเรียงกัน หรือถ้าเกิดในเคสที่เจอโหดๆ ไม่เรียงกันเนี่ย ก็อาจจะสลับกันแค่ประโยคเดียว ก็คือจะอยู่ใกล้ๆกัน ไม่ได้สลับกันจนถึงขั้นเรามองไม่ออกนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เรา aware ว่า passage ที่มี combinations แบบนี้เนี่ย มันมีตำแหน่งการวางแบบนี้ มันทำให้หนึ่งเราเลือกที่จะทำมันก่อนได้สองถ้ารู้ strategy ที่ดี เราจะสามารถ benefit ได้เยอะมาก ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันหลังจากนี้ว่า การที่เรารู้ว่าข้อสอบมันเป็นข้อสอบเรียงกันเนี่ย เราจะ benefit จากมันได้ยังไงนะครับ รูปแบบถัดไปก็คือแบบ disordered combinations with the ordered question ก็คืออย่างเช่นข้อ 14 ถึง 21 เป็นคำถามที่ไม่เรียงกัน ในขณะที่ 22 ถึง 28 เป็นคำถามแบบเรียงกัน หน้าตาของคำตอบมันก็จะเป็นแบบนี้คือ 18 อยู่ paragraph แรก 17 อยู่ paragraph สุดท้าย เห็นไหมว่าครึ่งแรกตัวนี้เนี่ย เราไม่สามารถที่จะกำหนดได้เลยว่าคำตอบอยู่ตรงไหน ซึ่งตรงนี้เนี่ยวิธีการทำก็จะมีความยากแล้วก็มีความแตกต่างออกไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ aware ไว้ว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ แต่เขายังใจดีกับเราอยู่คือครึ่งสองเนี่ยข้อ 20 ถึง 28 เนี่ยดันเป็น ordered questions เพราะมันเป็นแบบนี้เนี่ยด้วยความที่ครึ่งแรกอยู่กระจัดกระจาย 90% of the time 20ถึง28 จะมาเริ่มตั้งแต่ paragraph แรกใหม่ แล้วก็ยังมีการเรียงกันเหมือนเดิม แต่ในการเรียงกันเหมือนเดิมเนี่ย เราไม่สามารถการันตีได้นะว่ามันจะเริ่มจาก paragraph แรกเสมอไปหรือเปล่า หรือเมื่อเริ่มจาก paragraph แรกแล้ว มันจะมีการกระจายคำตอบไปทั่ว paragraph หรือเปล่า ทั่ว passage หรือเปล่า เพราะว่าจากที่พี่เห็นมาหลายๆ passage ก็คือข้อ 20ถึง28 เนี่ย อาจจะมาเจอใน paragraph ที่ 3 แต่กระจุกกันอยู่ใน paragraph เดียวก็คือไม่กระจายก็มี แต่สิ่งที่เรามั่นใจได้ก็คือ 20ถึง28 คำตอบของเราจะเรียงกัน นั่นหมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเป็นคนที่ถนัดและสะดวกในการทำข้อที่เรียงกันมากกว่า ซึ่งหวังว่าหลังจาก section นี้ไปทุกคนน่าจะถนัดกับการทำข้อสอบที่เรียงกัน ถ้าเราถนัดกับการทำ ordered questions มากกว่า เราสามารถเลือกที่จะทำข้อ 20ถึง28 ก่อนได้ อย่างน้อยๆ เนี่ยเก็บมาให้คุ้มค่าก่อน เอามาให้ได้มากที่สุด เพราะเวลาที่เรามีเนี่ย1ชั่วโมงเนี่ยเขาให้เราจัดการกับมันอย่างเต็มที่ เราจะเริ่มทำตรงไหนก่อน เราจะ skip ตรงไหน มันแล้วแต่ความต้องการของเรา เพราะฉะนั้นเก็บให้ได้เท่าที่เก็บได้ก่อน และมาอันสุดท้ายเป็น combination ที่ personally I think it's the most disastrous type of questions เพราะว่าเราไม่มีจุดที่เราสามารถที่จะ rely on อะไรได้เลยนะครับ ก็คือ combination ที่ครึ่งแรกก็ไม่เรียง ครึ่งสองก็ไม่เรียง ทั้งตรงเนี้ยความยุ่งเหยิงของตำแหน่งของคำตอบเนี่ย มันจะกระจัดกระจายไปทั่วมากๆครับ เราอาจจะเจอตรงไหนก็ได้ เพราะตรงนี้เนี่ยให้เราถือว่าเป็น passage ที่เก็บไว้ทำอันสุดท้าย เท่ากับว่าถ้าจะตอบคำถามแรกว่า พี่พูดง่ายจัง บอกว่าก็แค่ทำข้อที่มันง่ายกว่า หรือ passage ที่ง่ายกว่า ถ้าไม่อ่านเราจะรู้ได้ไง รู้ได้จากการสังเกต combinations of questions นะครับเพราะฉะนั้นตอบคำถามได้แล้วเนาะว่าเราควรจะทำยังไง ก็คือ passage ที่ง่ายที่สุดคือ passage ที่เป็น ordered questions รวมกันทั้งคู่ เพราะว่าข้อสอบตรงนี้ยังไงก็จะเป็นข้อสอบที่มี combinations of questions แน่นอน คือคำถามจะไม่ได้เป็นคำถามประเภทเดียวกันอยู่ใน passage เดียวกันอย่างเดียว มันจะต้องมีอย่างน้อย 2 ถึง 3 ประเภทคำถามอยู่ใน 1 passage เพราะฉะนั้นการมอง combination ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบอก อันดับที่ 2 คืออันดับประเภทของ passage ที่เรียงกันครึ่งหนึ่งไม่เรียงกันครึ่งหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นความยากระดับ 2 และความยากระดับที่โหดที่สุดก็คือเมื่อกี้ที่เราคุยกันว่าไม่เรียงกันเลย อันนี้อาจจะต้องใช้เวลามากเป็นพิเศษ ซึ่ง passage เนี้ยด้วยความที่มันไม่มีความเรียงกันเลย ไม่มีการเรียงกันเลยเนี่ย เราอาจจะมีความจำเป็นสูงมากที่จะต้องอ่านมากเป็นพิเศษ คือจริงๆแล้วอ่ะ ส่วนตัวก็ยังเชื่อว่าเราก็ยังมีวิธีการเลือกอ่านได้โดยที่ไม่ต้องอ่านทั้งหมด แล้วยังทำคำตอบได้เต็มอยู่ดี แต่ว่าอันนี้อาจจะต้องใช้ experience ประมาณหนึ่งในการดูให้เป็นว่าควรจะเลือกตรงไหน แต่หลักๆแล้วถ้าถามว่าควรจะเก็บพลังไปอ่าน passage ไหนมากที่สุด คือเก็บไปอ่าน passage ที่ combinations ของคำถามไม่เรียงกันเลย ทุกอย่างกระจัดกระจายนะครับโอเค ใครมีคำถามโน้ตไว้ก่อนได้นะครับ แล้วเดี๋ยวตัวตอนท้าย session เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งเผื่อตรงไหนแบบไม่ถูก clarify อย่างชัดเจนเนาะอ่ะโอเค อันถัดไปเป็น step ที่ 2 spot keywords in the questions เราจะมาเริ่มทำแล้ว ถ้าเกิดใครใช้ iPad อยู่ อยากจะให้ทุกคนสนุกสนานไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวทำไปด้วยกันนะครับ อ่ะโอเค อันดับแรกเลย เราทำความเข้าใจก่อนว่า ตัวข้อสอบ IELTS เองคำถามสำคัญกว่า passage เตือนกันอีกรอบว่า passage เนี่ยเป็นสิ่งที่แน่นอนมันเป็นสิ่งที่เราต้องอ่านประมาณหนึ่งเพื่อให้ได้คำตอบ แต่ถ้าจุดเริ่มต้นของการไม่เข้าใจคำถามเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้เราเขวไปเลยทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยยกมาแบบ 3 ข้อแบบน่ารักน่ารักให้ทุกคนได้ลองทำกัน แล้วการทำ3ข้อนี้มันสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกๆคำถามที่เป็น ordered questions ที่มันเรียงกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเราเห็นแล้วว่ามันเป็น true false not given ใช่ไหมครับ เรามั่นใจแล้วว่าคำถามตัวนี้เนี่ยเรียงกันแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าคำถามตัวนี้เรียงกันแน่นอน สิ่งแรกที่อยากให้ทุกคนทำคือ อยากจะให้ทุกคนดึง keywords ออกมาให้ได้ก่อน หา keywords ออกมาจาก passage ซึ่งคำว่า keywords ในที่นี้คือ what where and who ในขณะที่ ideas คือสิ่งที่เอามา describe keywords อีกทีหนึ่ง เราอาจจะมองถึงคำว่า why how หรือ when ได้นะครับ มองง่ายๆแบบนี้คือแยกคำศัพท์ที่เขาให้มาให้ออก ส่วนมากเนี่ยใน keywords ที่ดีจะต้องเป็น keywords ที่คิดว่าไม่สามารถเปลี่ยนรูปแบบหรือ synonym ได้ อย่างเช่นชื่อเฉพาะชื่อสถานที่อันนี้ค่อนข้างชัดเจน แล้วมีการยกตัวอย่างมาให้แล้วหนึ่งอัน อย่างอันแรกเขาบอกว่า NCAR accepts the needs for more precise methods of measuring snowfall. NCAR เนี่ยได้มีการยอมรับว่าระบบของเขาเนี่ยยังมีความต้องการกระบวนการหรือวิธีการที่มันค่อนข้างต้องถูกต้องแม่นยำในการที่จะวัดปริมาณของหิมะที่ตกลงมา เราเห็นว่าประโยคเนี่ยก็มีความซับซ้อนประมาณหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเราแยกสิ่งที่เป็น what หรือเป็น keyword มา เราจะเห็นว่า NCAR คือ noun ที่เราน่าจะเชื่อถือได้ เพราะมันเป็นชื่อเฉพาะ เราไม่น่าจะมีความจำเป็นที่จะต้อง ไป synonym หาคำศัพท์ที่เป็น synonym หรือคำที่แทนซึ่งกันและกัน เพราะสิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้อง aware เลยคือ IELTS เนี่ยชอบเล่น synonym มาก ๆ ชอบที่จะให้เราอะหา keywords ที่มีความหมายเดียวกันเยอะมากๆนะครับ